3 action
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะ วันนี้เรามาศึกษาดูงานที่จังหวัดนครนายกนะคะ เราเชิญไปดูข้างในได้เลยค่ะ เราจะมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงกันค่ะ
ไปเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ครับโอ้โห เสียหมดเลย
เชิญเลยค่ะ
ยังครับเนี่ยผม
ไม่ได้ตัดเนาะ
เนี่ยผมทำร่องน้ำเนี่ยบ่ได้ว่างเลยตื่นมาทำงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลี้ยงเล็บเนี่ยผมจัดอยู่แหละ จะตัดผมแต่แข้งนอนแต่แข้งไม่ได้
เอายังไม่ได้ตัดเหรอ
เพราะว่าผมตัดสองหนแล้วนะแต่คุณหมอตัดไปแล้วนะ เขาจะแข้งไม่ได้
อ๋อ
จะแข้งไม่ได้
ต้องมาตัดผมให้ด้วย เวลามาดูเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่คู่มือคู่กาย
พูดปิด พูดปิด
อันนี้ถ้าเที่ยวนั้น
ถ้าใครผมยาวนี่เราก็จะ
มันจะแข็งได้ผมเลยตัดได้ครับ
ในตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที
ตัดได้ผมไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ ถ้าลองดีๆแล้วก็ตัด
อะไรอะ
เตียงนี่ก็ตอนแรกนอนแต่
ครับนั่นทำไม
พูดปิด
คุณหมอเอามาให้
เราก็เจอผู้ป่วยกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันอะไรประมาณนี้
เส้นยึดหมดเลยครับ
โอเคไม่ทัน
โอ้โหตั้ง4 ปี
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอผู้ป่วยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยกันค่ะ
ตอนนี้ปัญหาก็คือเส้นเนาะ
ครับผมรีบไม่หมดเลยหนึ่ง งอขาเหยียดไม่ได้เลือดลมไม่เดินมันก็บวม สองคนก็ไม่ได้ออกกำลังสามคนไม่ได้เดินหนัก มันก็เลยหมดสิทธิ์เลย ผมทำลอกให้ พอทำสักพักเขาบอก
นะ บอกว่าเดี๋ยวเราปิดเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อย
ไม่เอาละ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะครับบริการบริหารให้อย่างดีเลยเขาเลย
ทำใหม่อะไรประมาณนี้ ลากล้อง
ไม่เอาไปเลย
ลากล้อง
แจ้งผมทำไง ก็อย่างนี้เจ้าของช่วยเจ้าของคนอื่นมันก็ช่วยไม่ได้ บอกเขาแล้วว่าพอลุกได้ก็ลุก อย่าล่วงครั้งแรก เขาก็บอกตามผมใจผมทำไง
บอกพิธีกรอ่ะ สวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้ไว้พบกันอะไรเงี้ย
ผมจะให้ลุกให้เดินมันยังไม่แก่กำลังดีอยู่เขาก็
ใช่ไหม
เขาปวดเนี่ย
โอเคนะ
เนี่ย
ค่ะวันนี้เราก็
เพราะว่า
จบการ
เส้น
ดูผู้ป่วยนะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กระดูกทับเส้น
ภายในมันก็มีรถคันนี้
เอาไปให้หมอ
เวลา